สวัสดีเพื่อนชาวเฟซบุ๊กและโซเชียลแคมทุกคนนะคะวันนี้พบกับปอนนี่วัฒนีนะคะทุกแปดนะคะ FB ปอนนี่วัฒนีค่ะวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากก็คือแบบว่าเฮ้ยเพื่อนๆชอบบอกว่าเฮ้ยทำไมหน้าปอนนี่ดูใสแล้วก็แบบว่าเอ้ยดูขาวกว่าเพื่อนๆคือแบบเพื่อนอิจฉาแหละไม่ใช่อะไรหรอกวันนี้ปอนนี่ก็เลยจะมาบอกเคล็ดลับของปอนนี่นะคะปอนนี่ก็ต้องมีแบบตัวช่วยนิดนึงอ่ะเพื่อนๆจะถามว่าตัวช่วยปอนนี่คืออะไรตัวช่วยของปอนนี่คือนี่เลยค่ะ เป็นเซตครีมนะคะจากแบรนด์หมวยเล็กนะคะโดยเซตเลยนะคะจะประกอบด้วย 3 ตัวจะมีตัวทากลางวันทากลางคืนและนี่คือตัวเซรั่มนะคะค่ะก็ไม่ได้ดีมากคือแบบว่ามันโอเคมากไม่ว่าจะเป็นทุกปัญหาผิวไม่ว่าจะเป็นฝ้ากระจุดด่างดำเป็นสิวหน้าไม่ผ่องใสหมองคล้ำอะไรในตัวนี้คือแบบจัดการและตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวบางคนสงสัยแล้วว่า 3 ตัวนี้นี่มันใช้ยังไงนะคะเดี๋ยวบัดนี้ไปสาธิตให้ดูค่ะ ของเรานะคะนั่นก็คือตัวเซรั่มนั่นเองค่ะเซรั่มตัวนี้นะคะเป็นเซรั่มที่แบบว่าเฮ้ยแกมาช่วยหน้าเรากระจ่างใสได้เยอะมากเว้ยใช้วิธีง่ายๆนั่นก็คือทาแค่เช้าแล้วก็กลางคืนเท่านั้นค่ะใครสำหรับใครที่สงสัยนะคะเดี๋ยวบัดนี้จะลงไปให้ดูค่ะ 5 6 7 นี่นะคะเป็นเซรั่มตัวนี้ค่ะถามว่าเซรั่มตัวนี้ดียังไงนะคะเซรั่มตัวนี้นะคะก็จะช่วยนะคะให้แบบว่าผิวของเราเนี่ยมาดูเปล่งปลั่งแล้วก็ดูขาวใสมาจากภายในค่ะนอกจากนี้นะคะยังช่วยแบบว่าลดเลือนจุดด่างดำของเราด้วยนะคะทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยมันสว่างใสไร้จุดด่างดำไร้ฝ้าไร้กระแน่นอนค่ะค่ะและนอกจากนี้ยังไม่พอนะคะยังเพิ่มคอลลาเจนนะคะให้กับผิวของเราทำให้ผิวของเรานะคะสว่างมีออร่าด้วยแหละค่ะ ค่ะและผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปที่ปาจีจะนำมาเสนอวันนี้นะคะนั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะครีมกันแดดใยใหม่นะคะบางคนถามว่าครีมกันแดดใยใหม่มันดียังไงโอ้ยมันเลิศนะคะเพราะว่าตัวเนื้อครีมของเขาเนี่ยคือแบบว่าไม่มีน้ำมันเลยนะคะคือแบบว่าทาไปหน้าไม่เยิ้มแน่นอนค่ะไม่ว่าจะเหงื่อออกเหงื่อเยอะขนาดไหนนะคะรับรองว่าครีมตัวนี้นะคะติดทนหน้านะคะไม่มีการเยิ้มแน่นอนค่ะนอกจากนี้ยังไม่พอนะคะตัวครีมเขาเนี่ยนะคะเดี๋ยวจะเปิดตัวครีมเขาให้ดูนะคะเรียบเนียนค่ะและอีกอย่างนะคะคือเกลี่ยง่ายมากๆเลยนะคะคือแบบว่าใช้แทนรองพื้นได้เลยอะคือใช้เสร็จปุ๊บแล้วก็แบบทาแป้งได้เลยอะเลิศมากเลยนอกจากนี้นะคะครีมตัวนี้นะคะยังไม่หนักหน้าไม่เป็นคราบและที่สำคัญ กันน้ำอย่างที่บอกไปเพราะว่าเหงื่อออกก็ไม่ลบคือแบบว่าโดนฝนก็ไม่ลบสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่ากันน้ำยังไงงั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เห็นไหมนะคะบอกแล้วว่าครีมตัวนี้นะคะมันครีมทาหน้าตัวนี้นะคะครีมกันแดดใยใหม่ตัวนี้นะคะมันดีจริงๆค่ะไม่ว่าจะโดนน้ำแบบโดนน้ำสาดขนาดไหนนะคะก็คือแบบไม่ลอกไม่หลุดเลยเหมาะสำหรับการทาเล่นสงกรานต์ปีนี้มากเลยนะคะเพราะว่ามันกันทุกน้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำเหงื่อหรือน้ำอะไรไม่เชื่อลองดูนะคะ ไม่ไหมคะเป็นหน้าไม่เป็นอะไรเลยนะคะคือหน้าแบบเป๊ะตลอดเวก็ไม่ใช่อะไรหรอกจะบอกว่าตอนนี้มันดีจริงแล้วมันเลิศจริงๆเรื่องกันน้ำนี่ขอให้บอกค่ะ และตัวสุดท้ายที่ปอนนี่เลือกใช้นะคะนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยค่ะค่ะตัวนี้นะคะก็จะเป็นครีมทากลางคืนนะคะก็ไม่ได้อะไรมาก คือคุณสมบัติของครีมตัวนี้นะคะก็จะช่วยทำให้หน้าของเราเนี่ยนะคะเต่งตึงลดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะทำให้แบบว่าหน้าเราเนี่ยดูนุ่มชุ่มชื้นแบบว่าเต่งตึงแล้วก็กระชับรูขุมขนทำให้หน้าขาวสว่างใสและดูอ่อนกว่าวัยภายใน 1-2 อาทิตย์ค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากได้เซตครีมนะคะไม่ว่าจะเป็นครีมกันแดดเซรั่มหรือว่าครีมทากลางคืนนะคะของแบรนด์หมวยเล็กนะคะก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะโดยปอนนี่นะคะจะโพสต์ Facebook นะคะลงในใต้คลิปนี้นะคะก็อย่าลืม สั่งมาใช้กันนะคะมีโปรโมชั่นนะคะจากเซตนี้ค่ะ3ตัวนะคะจากราคา 1,500 บาทนะคะตอนนี้เหลือแค่เพียง950 บาทเท่านั้นค่ะเฮ้ยแกมันโอเคมากคือเหมือนกับว่า มันจะช่วยได้หลายเรื่องจริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นมันตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวหน้าเลยวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะแค่นี้เลยค่ะบาย